ได้คุณผู้หญิงแค่ไม่ต้องใส่เป็นเพชรเป็นอะไรก่อนเพราะว่ามันเหมือนไม่ต้องใส่เป็นราตรีนะคะ ใช่ค่ะ ยาวแต่ว่าแบบยาวไม่ต้องลากพื้นนะคะคุณผู้หญิง
ไม่ต้องใส่ชุดราตรีอะแม่ชุดธรรมดาแต่ว่าเป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยเวลาแม่ไปออกรายการอะไรอย่างนั้นน่ะแค่นั้นแหละไม่ยากเลยหนูก็หามั่วๆในบ้าน
เออไม่ต้องชุดราตรีชุดธรรมดาแค่แบบเป็นเดรสน่ะคุณผู้หญิงอืม ใช่ แค่ตัดชุดราตรีน่ะออกค่ะ
อืม
ใช่แบบคุณผู้หญิงแต่งตัวปกตินะคะแบบผู้หญิงแต่งตัวมาลงมาไลฟ์อย่างนี้ได้หมด
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ยากคุณแม่ ถ้าลำบากมากก็ไม่ต้องไป มันจะหายากอะไรคุณลีมันยากตรงไหนชุดที่ใส่คนปกติอะคุณลี <laughs> ฮาลี
เปิด อ่ะเปิดโฟนหน่อยอ่ะ
ฮาลีมันจะยากอะไรกันแล้วกันหนาก็แค่ใส่ชุดปกติลีก็ใส่ชุดเหมือนเดิมอะลีเป็นไรอะ
ลีมีเสื้อของลีเนี่ยลีแต่งตัวของลีอยู่บ้านเนี่ยหนูได้เห็นลีไหม
จะไปเห็นอะไรล่ะโอ้ย
เอาจุ๋มเปิดให้ลูกสาวฉันดูหน่อยดิ หนูอย่าว่าลีหนูก็ช่วยลีบ้างเออหนูมันเก่งเนี่ย
โอ้
แต่นี่ไม่ได้ใส่
ไม่แหก
นี่ใส่ไว้ทำงานไอ้จุ๋มเปิดวิดีโอยังอ่ะ
โอ้ใส่แค่นี้ก็ได้แม่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ยากเลย ไปเอาสีอื่นที่ไม่ใช่ชมพู
อันนี้มันเป็นกระโปรง
เออแต่เป็น
ได้ไหม
สีไม่ได้หรอก
สีเออเป็น สีดำแล้วไหมล่ะคุณผู้หญิง ไม่ได้เนาะผมเนาะ
เอาสีอื่น
เฮ้ย ใส่แบบนี้แล้วใส่ดอกกุหลาบสีดำน่ารักไหม
ลายได้ไม่เอานะผมเนาะ
ได้ แล้วแต่กระโปรงลายก็ได้แต่เอาดอกกุหลาบดำไม่เอาดอกกุหลาบสีนี้
กระโปรง เนาะ เออ
ได้แล้วจบแล้วพอ
เดี๋ยวแป๊บเดียวลูก
พอละ
ไอคิวแต่งตัวยัง
ลีลาไง
ไอคิว
นี่ก็ชอบลีลาใครไม่รู้พี่คิวก็ไม่รู้ งงไปหมด แต่ละแม่
เสื้อตัวนี้จุ่มแล้วก็กระโปรงขาวจบไหมที่ฉันหากินอยู่ตลอดนี่โอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วไม่เอาเนี่ยบอกว่าเจ้ากุหลาบดำอะกุหลาบดำน่าจะสวยกว่า
ฮะ
กุหลาบดำน่าจะสวยกว่า
แล้วหนูใส่อะไรอ่ะ
แต่ถ้าถาม เราไม่เชื่อก็เอาที่สบายใจ
สีดำคุณใส่สีดำค่ะ
หนูใส่ชุดดำเหรอ
ใส่เดรสดำ
แม่พักนี้อ้วนว่ะไม่อยากจะล่อชุดดำ
ก็ชุดดำถูกแล้วคุณหญิง
ฮะ
ชุดดำน่ะถูกแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน
แม่ชุดที่ใส่นั่นก็ได้ก็ไม่ได้แย่มันก็สวย ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ยูจุกไปก่อน
นี่ไงลูก ที่เหมือนไปออกรายการน่ะเลิศไหม
อืม ก็ได้นะคุณหญิง
เลิศ เลิศคิดว่าเลิศ
วิ่งลองไปใส่ก่อนค่ะ
แล้วก็ได้ผมยาวๆเลิศ ลี
วิ่งลองไปเปลี่ยน
เบาๆฮะ
ลองเปลี่ยนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ คุณจุ๋ม ผู้เชี่ยวชาญ คุณแอนเขาจะออกแล้วนะคุณแอนไปแล้ว
ไปอยู่กับพี่บอลไง
ไปตอนไหนคุณหญิง
เคแม่ ไลฟ์อยู่เนาะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูนิดเดียว
คุณหญิง
แต่มันน่าจะได้อ่ะเพราะชุดนี้มันแบบ ก็สวยอ่ะ
ที่มันไม่ค่อยนี่นะ
เอาจุ๋ม
จ้า
เอาดูนะ แสดงความเป็นวัยรุ่นเลยอ่ะ
ไม่เหมาะ
อันเมื่อกี้สวยกว่าเนาะ
เอาเมื่อกี้เถอะ
เอาเมื่อกี้สวยกว่าเนาะ
อ่ะ
เอาเมื่อกี้
สวยไหม
มันสวยแต่ว่าหนูว่าแม่เอาอันเมื่อกี้ดีกว่า
อันเมื่อกี้สวย ดอกกุหลาบให้ไปเปลี่ยนสีไหม
คือบอกว่าแค่เปลี่ยนสีกุหลาบแล้วก็เปลี่ยนกระโปรงก็ดีนะก็คือกระโปรงที่แม่ชอบใส่ปกติอะใส่ไม่ได้หรอ
ที่ตรงๆนะ
ไม่เป็นไรอะ
อ๋อ
คำถาม ฮะ
รู้แล้ว ใส่เสื้อดอกกุหลาบแบบเมื่อกี้สีดำแล้วใส่กระโปรงดำจบไหม
เออคือขอก็แค่นั้นนะก็ได้แล้วมันทำไมมันมีอะไร มันไม่ยาก
แต่นี้มันไม่ต้องนะมันเซ็กซี่ไปเนาะ
เก็บไว้ไปอันอื่นเถอะแม่
มัน
เนาะ
มัน
จริงๆ
โอเค
ขาวไม่ต้องใส่หรอกหนูว่าเอาดำดีกว่าสวยกว่า
เอาดอกกุหลาบสีดำเนาะ
เอาดำใช่ไหม
อืม
โอเค
อืม
ยัง
ไม่ไงเดี๋ยวคุณหญิงใส่สีชมพูไปมันจะแบบ
วางละ
มันจะไป
สีผมพี่จุ๋มสวยแก้มบุ๋มเป็นคนตัดสินใจให้นะคะว่าให้ทำสี
เออจริง ถูกค่ะ
เล็งอยู่ประมาณ80ตลบ
<laughs> เลือกแล้วเลือกอีกใช่ไหม
กว่าจะเคาะว่าสีนี้แล้วกันพี่จุ๋ม
แต่ถ้าเลือกเองเอาจริงปะไม่ได้สวยนะ <laughs>
นี่กระตั้วแห่เขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาไปแล้วมั้ง
ไปไหน
ไปทำงานแล้วก็น่าจะไปเขาใหญ่เลย
วันนี้เหรอ
อืม กลับอีกทีวันไหนไม่รู้ พรุ่งนี้ปะ
คิดถึงกระตั้วแห่จังเหรอ
กลับพรุ่งนี้มั้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้ใครแต่งหน้าหนูอะ
ตัวอะไรมั้งเสียนะ
โอ๊ยวันนี้ไม่เสร็จละ พี่พีท
อะไรจ๊ะ
ว่าไงคะเปิดไลฟ์อยู่นะคะ
หลับแล้วเหรอ ไม่เขาจะให้หนูเลือก หนูต้องดูในไลน์
เปิดหนูไลฟ์อยู่นะ
ใช่หนูไม่อ่านไลน์เขา
พี่จะพูดนี้หนูปักตะกร้าอยู่ อะไรอ่ะ
คิวตื่นนี่ยังเนี่ย
ไม่อันนั้นราคาตรวจอันนี้หนูต้องเลือกเพราะว่า มันจะไม่มีเหลือแล้ว เขาพิมพ์ไลน์ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาให้เลือก
ใส่น้ำมันอีกก่อน ไม่ค่อยหอม เอาสีชมพูไหมที่บอกว่าหอมนะเอาปะ
เอาไงดีอะพี่พีท
แต่ หนูตัดสินใจเลยเราได้28 ถึง 2ได้หลายวันมาก28 29 30 31 1 2
จีนเหรอ
6 วัน
หรือเกา
ดูราคาตั๋วญี่ปุ่นดิเวอร์สุดๆเลยอะตอนเนี้ย
เอาอะไรดีอะ
นี่แหละเขาให้หนูเลือกไง
ญี่ปุ่นหรือเกาดีอะ
ญี่ปุ่นไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่จีนหรือเกาดีอะ
ถามทุกคน
แต่เกาหนูก็ไปได้อีกนะแม่อยากไปไหนอะแม่ไปไหมล่ะ
ไม่ถ้าสองอันนี้แม่ไม่ไปเลย
ทำไมอะ
<laughs> ไม่อยากไป
อ๋อเหรอ
อืม
แม่บอกแม่ไม่ไปเหรอสองอันนี้
ใช่เขาบอกเขาจะไปพัทยาแต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้จะเปลี่ยนใจหรือเปล่าแต่ว่า รีบก่อนเดี๋ยวมันจะเต็มแน่นอน 1,000,000%บอกให้
พี่อยากไปไหนอะคะ งั้นไปเกาหลีก็ได้นะ
เออ ชอบใช่ปะ
ทุกคนพิมพ์ว่าจีนแต่ว่าหนูไปเกาหลีได้เรื่อยๆอะหนูไม่ติด
จริงเหรอคะ
จีนไม่มีอะไรหรอ
จีนมี เยอะมากถ้าไปก็ต้องไปปักกิ่งมันมียูนิเวอร์แซล
คนมันเยอะอะแล้วคนไทยก็ยังไปเกาหลีเยอะเอ้ยคนก็ไปจีนเยอะช่วงเนี้ยงั้นก็ไปเกาหลีดีกว่า
กับป๊อปแลนด์อ่ะใช่แต่คน ปัญหา แต่ปีใหม่อ่ะคนล้นสวนสนุกแน่นอน
ไม่ก็ งั้นก็ไปเออเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอันนั้นไปหลังปีใหม่ดีกว่านึกออกปะ
โอเคค่ะ
มันไปช่วงเทศกาลไม่ไหวเราแต่เกาหลี
ตามนั้นเลย
คนจีนเยอะ
มันยังแบบไปซื้อของไปนู่นไปนี่มันยังมีหลายที่ให้ไปแล้วคนไทยมันไม่ได้เยอะมากเพราะมันไม่ได้เข้าได้เยอะอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
มีตั้งหลายที่ยังไม่ได้ไปเกาหลีอ่ะ
ได้ค่ะ
ปีใหม่เยอะแน่นอนจีน
โอเค
มากน่าจะเยอะล้นทะลักเลยล่ะ
อืม
จริงญี่ปุ่นก็ด้วยเพราะว่าด้วยค่าเงินอะไรต่างๆนึกออก
ทั่วสารทิศนะ
โอ้โห
ปะ
ญี่ปุ่นก็เยอะ
ใช่ญี่ปุ่นอ่ะเพราะค่าเงินแต่ว่าราคาตั๋วญี่ปุ่นนี่ตกใจมากเลยนะ
มัน business เนอะ
ไม่ใช่แต่ว่าปกติมันถูกกว่านี้ครึ่งหนึ่ง
ก็มันค่าเงินคนเขารู้ว่าคนแห่ไปเขาก็ต้องปรับตามไอ้นี่แหละสายการบินนะพี่พี
ไม่มันเต็มกันหมดแล้วแล้วตอนนี้คือเหมือนแบบ
เทศกาล
business start แบบ100,000อ่ะจนถึง190,000อ่ะ
100,000ขนหน้าแข้งพีทไม่ร่วงหรอกพี่จะเครียด
คิดไม่มั่นคง
พีทไม่มั่นคงไม่งั้นพีทไม่ต้องมาขอผมเป็นแฟนนะพีทไม่มั่นคงอ่ะ
แค่นี้นะคะ
โอเค
บายบายค่ะ
เหนือมนุษย์ได้ไปเกาหลีทุกปีทุกเดือนเลย
หายเอาให้หายอยากไปเลย
เอาให้หายคันมันช่วงปีมันช่วงหนาวอ่ะ
อืม
ชอบอ่ะ
นานๆได้ไปทีก็ไปมันฉ่ำเลย
เอาให้หายคัน น้องแก้มชอบไปช่วงหน้าหนาวอะเอาให้หายคันเลย
หน้าร้อนมันไม่สนุกเกาหลีนะ
ร้อนจะตายไม่ไหว
มันร้อน
จีนช่วงปีใหม่ปักกิ่งปีใหม่เดี๋ยวค่อยไปหลังปีใหม่ค่ะ
จีนมัน เข้าง่ายไปตอนไหนก็ได้
แต่ของพี่จุ๋มเหมือนต้องทำวีซ่าคุยกับพี่พีละใช่
จีนใช่ไหม
ไปทำไว้เลย
ขอจากสถานทูตเนาะ
ขอไว้ก่อน
จะไปขอดีกว่า
ต้องทำวีซ่า ถามละที่เขียนคิ้วใครจะเอา129 บาทเองราคาดีมากนะคะหนูบอกให้นะ
ไปขอจากสถานทูตจีน ในไทยมีปะมีสิก็ต้องไปขอต้องถามเขาต้องขอที่ไหน
ต้องขอที่ไหนใครรู้บ้าง อยากไปหมาลากเลื่อนแต่ไม่ได้ไปไง พี่บอกว่าค่าตั๋วแพง
เดี๋ยวข้างในนิดหนึ่ง